สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านจุดนัดพบนะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิทยุนะคะ G-GOOD G72 นะคะ จะเป็นรุ่นใหญ่ตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะจะเป็นหน้าจอการรับวิทยุนะคะ จะรับวิทยุได้ทั้งหมด 4 Channel นะคะ ก็คือ Shortwave 1 2 3 4 5 6 นะคะ แล้วก็ FM AM นะคะ ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิด ตัวนี้จะเป็นปุ่มเลือก Channel นะคะ
ก็ไม่อยากให้เกิดความรุน
แล้วก็ปรับ รุ่นนี้มีทั้งหมด 6 Channel นะคะ FM AM เดี๋ยวเราลงไปที่ FM ก่อนเนาะ
หากลมพัด ไม่ปลิวปลิดใบไม้ไหว เธอนั้นเพียงเดินผ่านไป
ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้ก็เป็นตุ่มจูนนะคะ ด้านบนตัวเครื่องนะคะ จะสามารถใส่โทรศัพท์ออกได้นะคะ จะเป็นหูฟังนะ แล้วก็มี USB ใส่ mini SD card ได้นะคะ แล้วก็มีปุ่มเล่นเพลงย้อนหลังเนาะ เพลงถัดไปนะคะ ปุ่มเล่น แล้วก็ปุ่มเล่นเพลงถัดไป แล้วก็ปุ่มโหมดเนาะ อันนี้จะเป็นด้านข้างตัวเครื่องนะคะ จะสามารถใส่สายสะพายได้นะคะ แล้วก็มีเสาวิทยุให้แบบนี้เนาะ ด้านหลังตัวเครื่องจะเป็นแบบนี้นะคะ แกะให้ดู จะมีสายมาให้นะคะ สามารถนำไปชาร์จไฟบ้านได้ สายชาร์จไฟบ้านนะคะ แล้วก็หัวชาร์จไฟแบบนี้นะคะ หัวชาร์จไฟแบบนี้ เสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็ชาร์จไฟบ้านเนาะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะคะ แล้วก็สามารถใส่ถ่านเพิ่มได้นะคะ กรณีเราไปข้างนอกแล้วก็เราไม่ได้ชาร์จหรือว่าแบตหมดนะ เราซื้อแบตเตอรี่นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ 4 ก้อนมาใส่เพิ่มได้ค่ะ ไม่ใช้เราก็เก็บไว้แบบนี้เนาะ ด้านข้างตัวเครื่อง เราจะมีสายให้นะคะ จะเป็นสายแบบนี้นะคะ สามารถเสียบใส่ได้ สายสามารถปรับสั้นปรับยาวได้นะคะ ตัวนี้ G-GOOD G72 นะคะ ดีไซน์สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็เสียงดีมากด้วย
คือมองบนนั้นคงไม่มีวัน If you know what I mean.
Let me take you dancing.
เสียงดีมากเลยนะคะ ตัวนี้เปิดดังได้นะคะ รับวิทยุได้ 6 ช่องนะคะ FM AM ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
Is let me take you dancing. ได้พบเธอ เฝ้ารอเพื่อได้พบเธอทั้งชีวิตนี้
เหนื่อยมานาน เหนื่อยในรักในเกมแห่งใจ มันชาจนจะทนแทบไม่ไหว น้ำตาก็ไหลเป็นทาง รักมันก็เป็นแค่เกม แค่เกมอะไรสักอย่าง
เพราะว่าอยู่ ค่อนๆขึ้นมาจะถึงภาคกลาง เป็นภาคใต้ตอนบน
ใจในตัวเองไหมคะ
ครับไว้วางใจครับ
เขตหมู่บ้านกินเข้ามาในเขตมัสยิดตะโละมะเนาะที่ได้เรียน
การจับคลื่นวิทยุจะจับคลื่นได้ง่ายมากเลยนะคะ
หัวใจ
Yeah, I see you watching, you've been plotting on me. A new wave, then I reinvent it. Baguettes on your wrist now, can be acting timid. Take you to the
โดยเฉพาะในเขตเทือกเขาบูโดเนี่ยเขาได้รับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าสนใจสั่งซื้อนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างของคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ